มาจากที่ไหนครับเนี่ย
นครสวรรค์อยู่นครสวรรค์
นครสวรรค์นะครับ แล้ววันนี้จุดประสงค์ของการเดินทางมาที่กกต.เนี่ยครับเพื่อที่ต้องการจะสื่ออะไรบ้างครับ
ไม่สื่ออะไรมีพวกชาวนาเขามาเขาอยากจะมาดูว่าไอ้ศูนย์ปราบโกงอะไรนั้นเป็นยังไง
ครับ
เขาก็จะ มาร้องเรียน เรื่องในส่วนที่เขาเคยถูกโกงโครงการรับจำนำข้าว
แล้วอย่างที่เมื่อกี้ผมได้เห็นป้าได้มีการพูดถึงเรื่องของจ่านิวขึ้นมาเนี่ยครับ
พี่ไม่พอใจพี่ดูเพจมาตั้งหลายหนแล้วแล้วแม่มันเป็นใคร มาด่าพระองค์ท่านทำไมพระองค์ท่านเป็นใคร พระองค์ท่านทำอะไรให้มัน พระองค์ท่านทำอะไรโคตรพ่อโคตรแม่มัน
ก็คือไม่
มึงไม่รักมึงไปอยู่ต่างประเทศอยู่กับพ่อมึงนู่น ไม่ต้องอยู่ประเทศไทย
ก็คือไม่พอใจในการกระทำของกลุ่มจ่านิวกลุ่มพลเมืองโต้
ใช่ไม่พอใจนะน้องพอใจเหรอ สิ่งที่พวกมันกระทำอยู่น้องพอใจเหรอ น้องพอใจเหรอที่มันด่าที่หลวงอยู่ทุกวันเนี้ย
ครับ
น้องพอใจเหรอพี่ถามหน่อยสิ
โอเค
พอใจไหม
ไม่ครับ แล้ว ในกลุ่มของป้านี่มีชื่อกลุ่มไหมครับหรือว่าเป็นการรวมตัวกันเฉยๆ
ไม่มีอ่ะ ไม่มีชื่อกลุ่มไม่มีอะไรทั้งนั้น มากันแค่นี้แหละมาเพื่อที่จะบอกให้รู้ มาเพื่อที่จะบอกให้รู้ว่าจะตั้งกลุ่มปราบโกงใช่ไหมช่วยปราบโกงตรงนี้ให้หน่อย เนี่ยนครสวรรค์นะรับจำนำข้าวเนี่ยช่วยหน่อย
โอเคได้ครับ
ไม่ใช่มันมายืนด่าก่อนนะ มาด่าพอมายืนด่าเป็นกลุ่มอ่ะ แล้วปล่อยมันด่าเหรอถามหน่อย
อ๋อเขาก็ไม่กลัว
ถ่ายรูปมันไว้นี่
เขากลัว
มันทำชั่วมึงเนี่ยไปถ่ายมันอีพวกที่ทำชั่วเลยแน่จริงมึงออกมาเลยมึงท้าคนต่อคนมึงมา มึงมาดิมึงมาดิตัวตัวมาดิ
ครับคุณผู้ชมครับซึ่งในขณะนี้ครับ ก็เกิดการท้าทายนะครับเพื่อที่จะเรียกร้องให้กลุ่มพลเมืองโต้กลับนะครับออกมาแสดงตัวนะครับ เพื่อที่จะมาถกถึงข้อปัญหานะครับคือสิ่งที่ต้องการนะครับว่าไม่ต้องการให้กลุ่มพลเมืองโต้กลับนั้นออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองนะครับ
คนไทยไหมมึงอะอะไรการเมืองใครบอกการเมือง ใครพูดการเมือง ใครพูดการเมืองเมื่อกี้ กูไม่เอาพรรคไหนกูเอาทหารกูคสช.กูไม่มีพรรคไหน เที่ยแม่ทุกพรรคกูไม่เอาแต่กูถามหน่อยว่านั่นจะมายังไง พระองค์ท่านทำอะไรโคตรพ่อโคตรแม่มึง อีสัตว์ มึงออกไปจากประเทศไทยเลยมึงอยู่กับพ่อมึงบ้าน ไปอยู่ดูไบกับพ่อมึงเลย ไป เสียชาติเกิดพวกมึงอะทิ้งหมาเกิด
เขาด่าก็เฉย
ควาย
เห่าเหมือนหมาเลยพอนับตังค์เห่าเหมือนหมาเลยหยอกยอม
เหี้ย